2020 ไม่เฮียชิบหายเล่นเกมใครเครียดดีกว่า อ่ะ เล่น Among Us หน่อยดีกว่า เฮ้อเกมนี้มันโคตรหนุกเลย โอเคเข้าเกมมาแล้ว เออหกคนเลยเหรอเนี่ย โอเค มันสปาวกูแล้ว บ่หมายของไอ้เกมโง่นี่ก็ไม่มีแล้วเราแค่ไปซ่อมยานง่ายๆ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวภาพหลังมาคนละเกม เฮือกเป็นฆาตกรสุดจังเลยฮะ โอเค ตอนนี้กูเจอสิ่งที่เราซ่อมได้แล้ว ขอซ่อมหน่อยละกัน เฮ้ย ไปซ่อมทั้งสองนี่ เอือโอเคซ่อมเสร็จแล้ว อู้นั่นมันคนตายนี่นะ
ไอสัตว์ใครฆาตกรไว้เหี้ย
ไม่ใช่กูแต่ไอ้ดำน่าจะเป็นนะ กูเกลียดคนดำ ไอชินี่ก็หาเมื่อบ้ามีหลักฐานไปอีซ่า
แต่กูว่ามึงก็น่าสงสัยนะ เพราะว่าผู้เล่นที่ไม่ใช่ฆาตกรจะสามารถซ่อมยานได้ แต่มึงอะไม่ไปซ่อมเหี้ยอะไรเลยกูสังเกตมานานแล้วไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้นเขียวเชื่อกูว่าไอ้เหี้ยดำแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่
จัดไปเลยเพื่อน ไอ้พวกเฮียนี่ ดำคืออะไรนะจ๊ะอีอี เอ๊ตอนนี้ก็จับคนร้ายได้แล้ว
เฮ้ยมึงรู้ไหมเกมนี้น่ะ คนร้ายมีสองคนโว้ย
<laughs>